ฟิล์มช่วงนี้อย่าออกไปเลยคนติดเยอะลูก
ใช่พี่ฟิล์มน้องฟิวดูในข่าวนะวันหนึ่งอ่ะคนติดเป็นพันเลยนะตายก็เยอะด้วย
จะอะไรกันนะกันหนาเนี่ยไปแค่แป๊บเดียวเองอยู่บ้านเนี่ยมาตั้งหลายวันแล้วเบื่อจะตายแล้วเนี่ยก็แค่อยากไปคุยกับเพื่อนบ้างอยู่แต่บ้านมันน่าเบื่อนะทำไมต้องพูดให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่ด้วยอ่ะ
ฟิล์มช่วงนี้อย่าออกไปไหนเลยแม่เป็นห่วงลูก
พี่ฟิล์มทำไมต้องเสียงดังใส่แม่ด้วยอ่ะ
จะอะไรกันนะกันหนาเนี่ยก็แค่ไปเที่ยวกับเพื่อนแป๊บเดียวเองอยู่บ้านอะมันน่าเบื่อจะบ้าตายอยู่แล้วเออไม่ไปก็ได้
ฟิล์มทำไมทำแบบนี้
แม่อย่าโกรธพี่ฟิล์มเลยสงสัยพี่ฟิล์มจะเครียดอะอยู่บ้านมาหลายวันแม่ใจเย็นๆนะ แม่เรื่องนี้สนุกมากเลยหนูชอบชอบ
ใช่แม่ก็ชอบเหมือนกัน
เหมือนแบบมาเดินป่าแม่แม่หนังสนุกมากเลยเนาะ
ใช่
แม่หนูอยากกินขนมมาหนูขอตังค์ไปซื้อหน่อยได้ไหม
แล้วน้องฟิวจะออกไปซื้อที่ไหนอะลูก
ไปซื้อที่เซเว่นนะแม่
ช่วงนี้อย่าออกไปเลยโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ลูก
โอเคค่ะแม่
เดี๋ยวแม่ไปซื้อเองฟิลอยู่บ้านนะ
ได้ค่ะแม่รีบไปรีบกลับนะคะ
จ้า
เวลาแม่จะออกไปข้างนอกแต่ละทีแม่ต้อง save ตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ
ฟิลอยู่บ้านนะเดี๋ยวแม่มาเอาอะไรเพิ่มอีกไหมลูก
ไม่เอาแล้วค่ะแม่
เดี๋ยวแม่รีบไปรีบกลับนะ
ค่ะ แม่มาแล้วเหรอคะ
ใช่จ้าขนมมาเยอะแยะเลยแต่แบ่งพี่ฟิล์มด้วยนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่ ได้ค่ะอย่าหยิบให้พี่ฟิล์มนะ
จ้า
โอ้โหแม่เลือกมาเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ออกไปทีต้องซื้อมาเยอะๆลูก
ค่ะแม่
จะได้ไม่ต้องออกไปบ่อยๆไง
ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเอาขึ้นไปให้พี่ฟิล์มก่อนนะ
ได้จ้า
เฮ้ยเบื่ออยู่บ้านมาหลายวันแล้วหนังก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ดูเลย เออไปเที่ยวหน่อยดีกว่าเดี๋ยวชวนจี้ละกันไปห้างแป๊บนึงก็ยังดีเบื่อบ้านแล้ว โทรหาจี้ ฮัลโหลจี้ ไปห้างกันป้าไปเดินเล่นแป๊บนึงก็ยังดีเบื่อบ้านอะอะไรนะจี้กลัวโควิดเหรอมันเป็นเรื่องไกลตัวน่ะไปแป๊บเดียวเองไม่เป็นไรหรอกอะไรนะคนตายเพราะโควิดเยอะเฮ้ยอย่าไปกลัวเรายังวัยรุ่นอยู่เลยไม่ตายง่ายหรอกอะไรนะไปได้แต่ว่าต้อง save ตัวเองดีๆเหรอโอเคได้เดี๋ยวเรา save ตัวเองเยอะๆแล้วกันใส่แมสพกแอลกอฮอล์แต่ไปแป๊บเดียวเองเหรอ โอเคแป๊บเดียวก็ได้งั้นเดี๋ยวเราขอแต่งตัวก่อนเดี๋ยวไปรับที่บ้าน โอเคโอเคไว้เจอกัน เฮ้ยได้ออกจากบ้านสักทีไปแป๊บเดียวก็ยังดีอยู่บ้านมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยเพราะโควิดอ่ะ งั้นเดี๋ยวรีบแต่งตัวแล้วก็ไปรับจี้ดีกว่า
พี่ฟิล์มอยู่ไหม
อยู่ฟิลเข้ามาดิไม่ได้ล็อก ตัวไหนดีเนี่ย
พี่ฟิล์มเมื่อกี้แม่ไปซื้อขนมมาหนูเอามาแบ่ง
ขนมของฟิลงั้นวางไว้ก่อนเลยเดี๋ยวพี่กิน
พี่ฟิล์มจะไปไหนอะเห็นจะแต่งตัว
พี่ว่าจะไปห้างกับจี้อ่ะไปแป๊บนึงเอง
ไม่กลัวโควิดเหรอพี่ฟิล์ม
โควิดมันเรื่องไกลตัวนะฟิล
แม่ให้ไปยังอะ
ไม่รู้อ่ะก็พี่อยากไปพี่ก็ต้องได้ไปแหละ
แล้วแต่นะพี่ฟิล์ม save ตัวเองดีๆนะ
อืมอืมเดี๋ยวพี่ save ตัวเอง
อ่ะหนูวางไว้ให้แล้วจะกินก็กินนะอย่าหนูลงไปดูการ์ตูนกับแม่ก่อน
ได้ได้แต่ว่าฟิลอย่าเพิ่งหนีตัวไหนสวยอ่ะ
อืมตัวไหนก็ได้แหละพี่ฟิล์มสวยเหมือนกัน
โอเคโอเคไปได้แล้ว
ฟิล์มจะไปไหนอะลูก
หนูจะไปหาจี้อ่ะแม่แล้วก็จะเลยไปเดินเล่นที่ห้างแป๊บนึง
ฟิล์มช่วงเนี้ยคนติดโควิดเยอะอย่าเพิ่งออกไปไหนเลยอยู่บ้านดีกว่าลูก
จริงด้วยพี่ฟิล์ม
อะไรอ่ะแม่ฟิล์มแค่ไปบ้านจี้เองนะแล้วฟิล์มอ่ะก็ขับรถไปเองไม่ได้นั่งรถโดยสารสักหน่อย
ฟิล์มช่วงนี้อย่าออกไปเลยคนติดเยอะลูก
ใช่พี่ฟิล์มน้องฟิวดูในข่าวนะวันหนึ่งอ่ะคนติดเป็นพันเลยนะตายก็เยอะด้วย
จะอะไรกันนะกันหนาเนี่ยไปแค่แป๊บเดียวเองอยู่บ้านเนี่ยมาตั้งหลายวันแล้วเบื่อจะตายแล้วเนี่ยก็แค่อยากไปคุยกับเพื่อนบ้างอยู่แต่บ้านมันน่าเบื่อนะทำไมต้องพูดให้มันดูเป็นเรื่องใหญ่ด้วยอ่ะ
ฟิล์มช่วงนี้อย่าออกไปไหนเลยแม่เป็นห่วงลูก
พี่ฟิล์มทำไมต้องเสียงดังใส่แม่ด้วยอ่ะ
จะอะไรกันนะกันหนาเนี่ยก็แค่ไปเที่ยวกับเพื่อนแป๊บเดียวเองอยู่บ้านอะมันน่าเบื่อจะบ้าตายอยู่แล้วเออไม่ไปก็ได้
ฟิล์มทำไมทำแบบนี้
แม่อย่าโกรธพี่ฟิล์มเลยสงสัยพี่ฟิล์มจะเครียดอะอยู่บ้านมาหลายวันแม่ใจเย็นๆนะ
ถ้าติดมาจะทำยังไงแล้วมาติดคนในบ้านมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะลูก
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่แม่นั่งรอนี่นะอย่าหนูไปคุยกับพี่ฟิล์มให้
อะไรของแม่เนี่ยก็แค่ไปเดินห้างกับจี้แป๊บเดียวเองทำไมต้องจู้จี้ขนาดนี้ด้วย
พี่ฟิล์มน้องฟิล์มขอเข้าไหมนะ
เข้ามาดิฟิล
พี่ฟิล์มน้องฟิวอะเข้าใจพี่ฟิล์มนะอย่าโกรธแม่เลยที่แม่ห้ามไปอ่ะเพราะเป็นห่วงพี่ฟิล์มโควิดมันน่ากลัวจริงๆนะบางวันน่ะแม่ต้องเสี่ยงออกไปซื้อข้าวให้เราแม่ต้องระวังแม่ป้องกันแค่ไหนพี่ฟิล์มไม่เห็นหรอแค่พี่ฟิล์มไม่ได้ออกไปข้างนอกแค่เนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยถ้าพี่ฟิล์มออกไปแล้วแล้วติดมาพี่ฟิล์มไม่เป็นห่วงหนูกับแม่เลยหรออยู่บ้านนี่แหละไม่ต้องออกไปเสี่ยงหรอกเชื่อหนู
ฟิลพี่ขอโทษนะพี่อะเห็นแก่ตัวไปหน่อยถ้าพี่อะเอาเชื้อมาติดคนในบ้านอะพี่ต้องเสียใจมากแน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวพี่ขอลงไปขอโทษแม่ก่อนนะกับสิ่งที่พี่พูดแล้วก็ทำไปเมื่อกี้
ได้พี่ฟิล์มเดี๋ยวน้องฟิวไปด้วย
แม่เมื่อกี้ฟิล์มคิดน้อยไปหน่อยแล้วก็เห็นแก่ตัวด้วยแม่ฟิล์มขอโทษนะ
ไม่เป็นไรถ้าฟิล์มคิดได้แม่ก็ดีใจ
ค่ะแม่ฟิล์มคิดได้แล้วว่าเราควรอยู่บ้านแล้วก็ save ตัวเองเยอะๆและสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะถ้าเลี่ยงจากการออกจากบ้านได้เนี่ยก็เลี่ยงนะคะก็อยู่บ้านเราเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าเวลาจะออกไปข้างนอกนะคะก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าไม่ควรน่ะอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย